เรียบร้อยโอเคสวัสดีค่ะ ยายดาค่ะ จากปูนาดาราฟาร์ม เมื่อนี่สิย้ายเด็กอนุบาลมาใส่มาเป็นเด็กน้อยประถมค่ะ จับเด็กอยู่ในบ่ออนุบาล นี่เด็กน้อยอยู่ในบ่ออนุบาลย้ายไปแล้วหลายตุ่ม เดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะเด็กอนุบาลกำลังสิลงไปสู่ประถมนานไปแล้วไปแล้วนานเยอะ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 อ้าวขึ้นชั้นแล้วเลื่อนชั้นเรียนเลื่อนชั้นเรียนดงเด้งดงเด้งดงเด้งแข็งแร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 งเอาอยู่ในนี่ก็ยังอยู่เอาจะลอกคราบอืดอืด
ไปแล้ว อ้าวอ้าว
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ยังเหลือสามตัว
สี่ตัว
สี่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 
เหลือสามตัวสลัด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 
ดูในนี้ก็ได้
ชึบ ชึบ
ยังไม่หมดอ่ะหมดแล้ว
กดได้
กดอันนั้นนะกดเชื่อมต่อไว้ง่ายอีกง่ายต่ออีกมาเบิ่งมาเบิ่ง
หนึ่งสอง
ค่ะ มาเบิ่งเบิ่งนี่เด็กในบ่ออนุบาลนี่นี่เด็กในบ่ออนุบาลนี่ค่ะนี่เด็กในบ่ออนุบาลนี่
มันปล่อยไหม
ค่อยเก็บค่อยงมเอาสิล่ะค่อยเก็บค่อยเล่มเอาสิล่ะนี่ค่ะโอ๊ยตาย <laughs> เออไหลลงไหลลงโม้ไม่ได้แล้ว
หมอดาทำไมไม่เอาน้ำใส่ในนั้นก่อน
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวก็ใส่น้ำลงไป
เด็กอนุบาล
เด็กอนุบาลลงไปแล้ว
เด็กอนุบาล
เราก็เด็กอนุบาลเหมือนกันล่ะ
เด็กอนุบาล ใช่เท่าหนูเลยนะนี่
โอ้โหแต่มันเล็กกว่าหนูนะ
เอาก็อายุเขาไม่เยอะเหมือนหนูเด้อายุเขาน้อยๆเขาก็จะ
พวกหนูอยู่โรงเรียนอนุบาล
เหรอ
ใช่
เหมือนอันนี้เลยนะที่เขียนไว้
ไหน
นี่ไง
ใช่ไง
โรงเรียนอนุบาลยโสธร
เขียนอนุบาลอันนี้เขาอยู่ชั้นอนุบาล
สอง
อนุบาลศูนย์
อนุบาลอะไรนะ
อนุบาลศูนย์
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 อนุบาล
ศูนย์เด็กเหรอ
ใช่
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมันบอก
ใช่
ที่ไม่ทับ
อ๋อเหรอ โอ้ยอยู่นี่เยอะมาก
ว่าแล้ว
นี่นี่นี่
บอกแล้วมันคนเยอะ
มาเดี๋ยวจะเอาให้ดูมาเดี๋ยวจะเอาให้ดูเอาให้ดูเลยค่ะนี่อยู่นี่เยอะมาก
ไม่เลิกมั้ง
นี่โอ้โห
ตอนนี้มันกำลังลอกค่ะ
นี่ค่ะนี่นี่นี่อุ้ยเศร้าได้หน่อยๆนึง
พวกหนูอยากจับบ้างอะ
จับไม่ได้ เดี๋ยวมันขาเขาหล่น ต้องค่อยๆ ต้องเบาๆ นี่ นี่ เด็กอนุบาล เดี๋ยวจะย้ายขึ้นประถมแล้วค่ะ ย้ายขึ้นไปประถม
ประถม
จักหน่อยก็ใหญ่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวสิเลี้ยงให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คามือเลยรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่ 3 นี่
ปล่อย
มาเลย จะเอาเด็กอนุบาลลงบ่อไปแล้ว ตัวไหนมันหน้ามึนมันก็ไปก่อน ตัวใดหน้ามึนมันก็ไปก่อน มันแข็งแรง
เทมันลงไปก็ได้
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆ ลงไป
เดี๋ยวเอาน้ำลง
คุณนะ โอ้ย ตัวนี้กำลังลอกคราบแซก
ตัวไหนอ่ะ
ตูดมันจะขาวๆ ตัวที่มันจะลอกคราบ
เฮ้ย อยู่ข้างใน
ยังมีอีกไหม
มี
เหรอ
มี มี มี
ไม่ยอมลงมา
นี่
สุดยอด เหลืออีกประมาณ 100 น่าจะได้ วันนี้
ได้เยอะ
ย้ายเด็ก 1,000 ย้ายเด็กอนุบาลมาอยู่ชั้นประถมค่ะ อันนี้คือบ่อประถม อันนี้คือบ่ออนุบาล
อันนั้นใหญ่ ใหญ่แล้ว
อันนั้นใหญ่แล้ว โอเค นี่ค่ะ
ไม่เหม็นเลยนะ
นี่ เด็กอนุบาลมาอยู่นี่แล้ว อู้
ปล่อยลง
เอาฟ้าวใหญ่เด้อ ฟ้าวใหญ่ ทันกินทันใช้เด้อ อย่างอแง กินหลายๆ ใหญ่ไวๆ นะจ๊ะเด็กๆ จ้า สำหรับมื้อนี้ยายดาฝากคลิปดูแลปูไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ผู้ใดอยากศึกษากะให้โควิดหมดไปซะก่อน ให้เพิ่นเปิด จังหวัดเปิด ให้คนไปคนมาได้ก่อน จั่งเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ สวัสดีค่ะ